แจ้งข่าวดีออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ปล่อยให้กู้ซ่อมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยต่ำ พร้อมปล่อยให้กู้ฉุกเฉิน สาม เดือนแรกไม่ต้องผ่อน ไปดูรายละเอียดในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์จากธนาคารออมสินสำหรับใครที่ประสบภัยน้ำท่วม จากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน ซึ่งปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาในหลายจังหวัดทั่วประเทศ โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ อำนาจเจริญ สุโขทัย กำแพงเพชร ลำพูน ระยอง เป็นต้นค่ะ เบื้องต้นธนาคารออมสินได้ออกพื้นที่ ออกเยี่ยมเยียนลูกค้าและประชาชนเพื่อให้กำลังใจ พร้อมให้ความช่วยเหลือ ล่าสุดได้นำถุงยังชีพ และน้ำดื่มออกไปแจกจ่าย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยกว่า ห้าร้อย ครัวเรือน รวมถึงได้เตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลืออีกหลายพื้นที่ค่ะและนอกจากนี้ออมสินได้ออกมาตรการสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แก่ผู้ประสบภัยพิบัติ และผู้ประกอบการในพื้นที่ ด้วยวงเงินกู้ฉุกเฉินที่มีเงื่อนไขที่ผ่อนปรน และอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ สำหรับซ่อมแซมที่อยู่อาศัย และซื้อสิ่งของที่จำเป็น และออมสินได้เตรียมอีกสามสินเชื่อไว้สำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกด้วยไปเริ่มกันที่สินเชื่อแรกค่ะ สินเชื่อเคหะสำหรับลูกค้าเดิม หรือประชาชนทั่วไปที่บ้านพักที่อยู่อาศัยที่ได้รับความเสียหายจำเป็นต้องซ่อมแซม จะให้กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน ในส่วนที่เสียหายค่ะ และต้องการซ่อมแซมหรือต่อเติม ด้วยอัตราดอกเบี้ยปีแรก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปค่ะมาดูสินเชื่อที่สองกันบ้าง สินเชื่อส่วนบุคคลแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ สินเชื่อนี้จะใช้สำหรับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายอเนกประสงค์ และซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้านทดแทนที่ได้รับความเสียหาย เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม และอุปกรณ์ต่างๆ ให้วงเงินกู้สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อรายค่ะ แต่ต้องใช้หลักประกันในการกู้นะ เช่น ที่ดิน บ้านพร้อมที่ดิน คอนโดที่ปลอดภาระจำนองค่ะ อัตราดอกเบี้ยปีแรก สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันต่อไปค่ะเป็นสินเชื่อที่สาม สินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ จะให้วงเงินกู้ฉุกเฉินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากน้ำท่วมภัยพิบัติ จะให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดย สาม เดือนแรกไม่ต้องผ่อนชำระค่ะ หากลูกค้าหรือประชาชนทั่วไปที่ประสบภัย สนใจสามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสิน หรือสาขาในเขตพื้นที่ได้เลยค่ะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำเสนอกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ประสบภัยในครั้งนี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ